หากพูดถึงกองทัพของประเทศหนึ่งที่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจ แต่กลับมีความสำคัญจนทั่วโลกต้องหันมาจับตา หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย ที่แม้จะไม่ใช่สมาชิกเนโตหรือ จี เจ็ด แต่กลับมีอิทธิพลทางยุทธศาสตร์สูงลิ่วจากสิ่งที่หลายคนมองข้าม นั่นคือภูมิศาสตร์ และการทหารเชิงสัมพันธ์
เพราะประเทศไทยไม่เพียงแค่มีพรมแดนติดกับหลายประเทศเท่านั้น แต่ยังตั้งอยู่ตรงกลางของเอเชียตอนออกเฉียงใต้ ตรงกับจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทั้งโลกให้ความสนใจ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิภาคนี้กลายเป็นสนามแข่งขันระหว่างอเมริกาและจีน ไทยอยู่ตรงไหนของโลกทำไมถึงสำคัญ
ถ้าเรามองจากมุมของกองทัพสหรัฐหรือจีน ภูมิประเทศของไทยคือสะพานเชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิก และยังเป็นจุดผ่านของเส้นทางขนส่งพลังงาน อาวุธ และกองทัพในกรณีเกิดความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ลองนึกภาพดูครับ ถ้าเกิดเหตุความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ ช่องแคบมะละกา หรือแม้แต่ในพม่า การส่งกำลังบำรุง ไม่ว่าจะมาจากฝั่งตะวันตก หรือฝั่งจีน จะต้องอ้อม หรือผ่านประเทศไทยเสมอ
ศูนย์กลางของการสอดแนมและติดตามภัยคุกคาม
ด้วยเหตุนี้ไทยจึงถูกใช้เป็นที่ตั้งของศูนย์ข่าวกรองหลายแห่ง ทั้งของสหรัฐอเมริกาเอง เช่น ฐานในเขตนครราชสีมาและอุดรธานี ที่เคยเป็นจุดปฏิบัติการลับในยุคสงครามเย็น รวมถึงปัจจุบันกองทัพไทยเองก็มีระบบเรดาร์และฐานข้อมูลข่าวกรองที่ทันสมัย เช่น Giraffe เอ เอ็ม บี ซาบ สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู และจุดเรดาร์ใช้ฝังที่สามารถตรวจจับกิจกรรมของเรือรบและเครื่องบินในทะเลอันดามัน และอ่าวไทยได้อย่างต่อเนื่อง
การที่กองทัพไทยสามารถแบ่งปันหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับมหาอำนาจได้ทั้งสองขั้วจึงทำให้ไทยอยู่ในสถานะพันธมิตรแบบสมดุลที่ทรงพลังในเวทีโลกครับ
ไทยเท่ากับสมรภูมิซ้อมรบของโลก
ถ้าคุณเคยได้ยินชื่อโคบราโกหรือคอบราทอง นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าทำไมทั่วโลกต้องจับตากองทัพไทย เพราะนี่คือการซ้อมรบพหุภาคีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทั้งสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และหลายชาติยุโรปหมุนเวียนเข้าร่วมทุกปี
ในการซ้อมรบแต่ละครั้งกองทัพไทยไม่ใช่แค่เจ้าภาพ แต่ยังร่วมรบและปฏิบัติการจริงในหลายบทบาท ทั้งหน่วยรบพิเศษ กองทัพบก กองทัพเรือ และแม้แต่ด้านไซเบอร์ ซึ่งเราจะพูดในบทต่อไปครับ
จุดตัดของผลประโยชน์ ไทยกับจีนสหรัฐ
ไทยมีความสัมพันธ์ทางการทหารกับทั้งจีนและสหรัฐ แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่นมาก่อน กับสหรัฐ ไทยคือพันธมิตรสนธิสัญญา หรือ Major Non-NATO Ally มาตั้งแต่ปี สองพันสาม
กับจีน ไทยซื้ออาวุธจากจีนเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้ง วี ที โฟร์ Norinco เอ็ม แอล อาร์ เอส และเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที และมีแผนสร้างสนามซ้อมรบกลางทะเลร่วมกัน
สิ่งที่โลกต้องจับตาคือ ไทยจะเทไปทางไหน ในกรณีเกิดความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ หรือสงครามตัวแทนระหว่างจีนกับสหรัฐในอนาคต เพราะการที่ไทยมีท่าเรือ สนามบิน และโครงสร้างพื้นฐานทางยุทธศาสตร์ ที่เปิดให้ทั้งสองฝ่ายใช้งานได้ ถือเป็นหมากตัวกลางที่มีน้ำหนักมหาศาล ซอฟต์พาวเวอร์ทางทหารที่หลายคนไม่เคยรู้ นอกจากด้านแข็งแล้ว ไทยยังส่งทหารออกไปช่วยเหลือในปฏิบัติการของสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Peacekeeping Mission อยู่ตลอด ไม่ว่าจะในติมอร์เลสเต ซูดาน หรือแม้แต่ภารกิจช่วยผู้ประสบภัยในต่างประเทศ
นี่จะแสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้มีหน้าที่แค่ป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทด้านมนุษยธรรม ที่ทำให้ภาพลักษณ์กองทัพไทย ได้รับการยอมรับในเวทีโลกมากขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์ในเมียนมาและภัยคุกคามใหม่ เมื่อเมียนมาปะทะกันเองระหว่างกองทัพกับกลุ่มต่อต้าน ทหารไทยก็กลายเป็นแนวหน้าที่ต้องรับมือกับภัยพรมแดน ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบค้าอาวุธ ผู้ลี้ภัย หรือแม้แต่การยิงปืนข้ามแดน
หลายครั้งที่หน่วยรบพิเศษไทยต้องลงพื้นที่จริงในจังหวัดชายแดน เพื่อสกัดความเสี่ยงไม่ให้ลามเข้าสู่ประเทศไทย เหตุการณ์เหล่านี้จึงถูกเฝ้าติดตามโดยกองทัพอื่น ๆ ทั่วโลก ว่าไทยจะจัดการอย่างไร โดยไม่ให้บานปลาย ไม่ใช่เพราะอาวุธ แต่เพราะไทยคือจุดยุทธศาสตร์ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมแม้กองทัพไทยจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าจีนหรืออเมริกา แต่ประเทศไทยกลับเป็นหมากสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ในบทต่อไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกขีดความสามารถทางรบ และหน่วยลับสุดยอดของกองทัพไทย ที่ทำให้ต่างชาติถึงกับอึ้ง
เมื่อพูดถึงกองทัพไทย หลายคนอาจนึกถึงภาพของทหารในพิธีสวนสำราญ หรือการช่วยเหลือประชาชนยามน้ำท่วม
แต่เบื้องหลังภาพอันสงบนั้น คือขีดความสามารถในการรบที่แท้จริง ที่ทำให้ทั่วโลกต้องเหลียวมอง
จากหน่วยรบพิเศษไปจนถึงเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง กองทัพไทยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของผู้ตามอีกต่อไป แต่กำลังเป็นผู้นำยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคอย่างเงียบๆ หน่วยรบพิเศษไทย ผลึกหนักเทียบมาตรฐานเนโต เริ่มจากหน่วยรบพิเศษที่ทั่วโลกให้การยอมรับ เช่น หน่วยรบพิเศษลพบุรี หน่วยสงครามพิเศษทางเรือ หรือหน่วยซีลไทย หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของกองทัพอากาศ
หน่วยเหล่านี้ผ่านการฝึกในระดับที่ทรหดที่สุดในอาเซียน เช่น การดำน้ำ แปด ชั่วโมงในทะเล การเอาชีวิตรอดในป่า และการฝึกซ้อมรบแบบจำลองสถานการณ์จริง เทียบเท่าหน่วยเดลต้าของสหรัฐอเมริกา หรือ เอส เอ เอส ของอังกฤษ ปฏิบัติการจริงที่ทั่วโลกจดจำ ถ้ำหลวง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวง จังหวัดเชียงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หน่วยซีลไทยสามารถประสานกับหน่วยรบพิเศษจากอังกฤษ สหรัฐ และออสเตรเลียได้อย่างไร้รอยต่อ
การทำงานร่วมระดับโลกในภารกิจนั้น กลายเป็นบทพิสูจน์ว่ากองทัพไทยมีศักยภาพสูงแค่ไหน และสามารถทำงานร่วมกับมหาอำนาจได้ในสถานการณ์จริง ไม่ใช่แค่ในการฝึก
เทคโนโลยีอาวุธทันสมัย มากกว่าที่คนไทยรู้
แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้มีงบประมาณกลาโหมสูงเท่าประเทศมหาอำนาจ แต่การจัดหาอาวุธของไทยกลับแม่นยำและคุ้มค่าอย่างน่าทึ่ง
เช่น รถถัง วี ที โฟร์ จากจีน ที่จัดอยู่ในกลุ่มรถถังหลักระดับโลก มีระบบป้องกันอัจฉริยะ ระบบยิงควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ และสามารถต่อกรกับเลโอพาร์ดหรือแอบรามส์ได้ในสถานการณ์จริง กริปเป้นอาวุธลับของกองทัพไทยไทย เครื่องบินขับไล่กริปเป้นจากสวีเดนที่ไทยจัดหาเข้าประจำการนั้น ไม่ใช่เครื่องบินรบธรรมดา แต่คือระบบรบอัจฉริยะทั้งชุด ที่รวมเรดาร์ ระบบควบคุม และการเชื่อมโยงข้อมูลในแนวคิด Network Centric Warfare
ไทยยังจัดซื้อ ซาบ สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู เครื่องบินควบคุมทางอากาศที่สามารถสอดแนมควบคุมฝูงบิน และส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กริปเป้น นี่คือสิ่งที่แม้แต่ประเทศใหญ่บางแห่งยังไม่มีครบ
กองทัพเรือไทย
ผู้นำด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์แห่งอาเซียน แม้ว่าจะถูกมองข้ามบ่อยครั้ง แต่กองทัพเรือไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศในอาเซียน ที่มีขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบวงจร
เรือฟริเกตชั้นเรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงภูมิพล มีระบบป้องกันตัวเองแบบอัตโนมัติ ระบบยิงอาวุธแนวดิ่ง วี แอล เอส และเรดาร์ตรวจจับแบบ เอ อี เอส เอ ระยะไกล การที่เรือเหล่านี้เข้าฝึกในน่านน้ำต่างประเทศกับสหรัฐ อินเดีย และญี่ปุ่นทำให้กองทัพเรือไทยเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ได้รับความไว้วางใจสูงมาก อาวุธไทยผลิตเองกำลังโตอย่างเงียบๆ
ในยุคที่ทั่วโลกเผชิญปัญหาโลจิสติกส์ ไทยเลือกลดการพึ่งพาต่างชาติ ด้วยการพัฒนาอาวุธในประเทศเองผ่าน ดี ที ไอ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
โครงการเด่นๆ เช่น ดี ที ไอ วัน ระบบจรวดหลายลำกล้องพิสัย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ดี ที ไอ ทู ระบบจรวดนำวิถี ยู เอ วี ไทย โดรนลาดตระเวนและติดอาวุธ โครงการผลิตกระสุนและยานเกราะในประเทศ อาวุธเหล่านี้ไม่เพียงใช้ในกองทัพไทยเท่านั้น แต่บางรายการยังเริ่มมีการเสนอขายในภูมิภาค ซึ่งอาจเป็นธุรกิจใหม่ของประเทศในอนาคต สงครามไซเบอร์ กองทัพไทยก็มีอีกหนึ่งด้านที่คนไทยหลายคนไม่รู้คือ ไทยมีหน่วยสงครามไซเบอร์อยู่ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม มีภารกิจด้านความมั่นคงดิจิทัล ป้องกันการแทรกแซงข้อมูล และการตอบโต้ไซเบอร์จากต่างประเทศ
ไทยยังเคยส่งทีมไซเบอร์ไปแข่งขันในระดับสากล รวมถึงฝึกร่วมกับสหรัฐและเกาหลีใต้ ในปฏิบัติการจำลองไซเบอร์เรนจ์ ความลับอีกด้านที่ต่างชาติให้ความสนใจคือ จิตวิญญาณนักรบ มีบทวิเคราะห์จากสถาบันแลนด์สหรัฐ ระบุว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำให้กองทัพไทยน่าจับตาคือ ขวัญและจิตวิญญาณของนักรบ ทหารไทยได้รับการปลูกฝังแนวคิดเสียสละเพื่อแผ่นดิน และมีวินัยทางจิตที่สูงมาก เมื่อเทียบกับประเทศในระดับเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่หน่วยรบพิเศษของไทย ถูกเลือกให้ทำหน้าที่ที่อ่อนไหว หรือลับสุดยอดในหลายภารกิจ ความเชื่อมั่นในวินัย ความสามารถ และความภักดีต่อภารกิจ คือสิ่งที่โลกกำลังประเมินค่าอย่างจริงจัง
ไทยไม่ได้มีแต่กำลัง แต่มีระบบและยุทธศาสตร์ครบ
เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้ เราจะพบว่ากองทัพไทยไม่ได้ล้าหลังอย่างที่บางคนเคยคิด แต่กลับมีโครงสร้างอาวุธที่สมดุล หน่วยรบที่เข้มแข็ง และระบบสงครามไซเบอร์ที่กำลังเติบโต ในบทต่อไป เราจะเจาะลึกบทบาททางยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค และการทูตทางการทหารของกองทัพไทย ซึ่งอาจเป็นหมากตัวสำคัญในเกมอำนาจระดับโลกในอนาคต
ในโลกยุคใหม่ พรมแดนไม่ใช่เส้นที่วาดไว้บนแผนที่อีกต่อไป แต่คือสมรภูมิของข้อมูล พลังงาน อิทธิพลและอำนาจที่แฝงอยู่เบื้องหลัง
และประเทศไทยก็กำลังเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญ ที่มหาอำนาจระดับโลกอย่างจีน สหรัฐ รัสเซีย และชาติในยุโรปต่างจับตามอง
อาเซียนคือสมรภูมิใหม่ และไทยอยู่ใจกลาง
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา อาเซียนได้กลายเป็นสมรภูมิแย่งอิทธิพล ระหว่างจีนกับสหรัฐอย่างชัดเจน ตั้งแต่ทะเลจีนใต้ เมียนมา ลาว กัมพูชา ไปจนถึงอินโดนีเซีย
และหากเราดูแผนที่ ประเทศไทยคือศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทุกเส้นทาง ทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ นี่คือเหตุผลที่ไทยมีบทบาทสำคัญในการถ่วงดุล หรือแม้แต่การไกล่เกลี่ยในหลายความขัดแย้งในภูมิภาค
ไทย เท่ากับตัวกลางของโลกตะวันออกและตะวันตก
ไทยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐมาอย่างยาวนานตั้งแต่สงครามเวียดนาม มีข้อตกลงด้านทหารร่วมกันกว่า เจ็ดสิบ ปี และยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ได้รับสถานะ Major Non-NATO Ally หรือพันธมิตรนอกกลุ่มนาโตที่ใกล้ชิดที่สุด
ในขณะเดียวกัน ไทยก็มีความสัมพันธ์ทางทหารกับจีนที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ มีการฝึกซ้อมรบร่วม จัดซื้ออาวุธหนัก และมีข่าวลือเรื่องการสร้างสนามบินลับ หรือฐานทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่ไทย
การทูตทางทหาร อำนาจที่มองไม่เห็น หลายคนอาจไม่รู้ว่ากองทัพไม่ได้ทำงานแค่ในสนามรบ แต่ยังมีภารกิจด้านการทูตทางทหาร ซึ่งไทยกำลังทำได้อย่างโดดเด่น
กองทัพไทยส่งนายทหารระดับสูงไปร่วมประชุม ฝึกอบรม และทำหน้าที่ผู้สังเกตการณ์ในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงการส่งทหารไทยไปร่วมงานใน NATO เอช คิว ศูนย์ฝึก นาโต และหน่วยรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ด้วย
บทบาทของไทยในวิกฤตเมียนมา ผู้เฝ้าสันติภาพชายแดน
เมื่อเมียนมาเกิดรัฐประหารและความรุนแรงทางการเมือง ไทยคือประเทศแรกที่รับผลกระทบทางด้านมนุษยธรรมและความมั่นคง กองทัพไทยต้องส่งทหารไปเสริมชายแดนอย่างต่อเนื่อง เพื่อกันไฟไม่ให้ลามเข้าประเทศ และในหลายเหตุการณ์ ไทยยังกลายเป็นคนกลางที่กลุ่มประเทศอาเซียน ใช้ในการสื่อสารกับทั้งฝ่ายรัฐบาลทหารและกลุ่มต่อต้านในเมียนมา นี่คือการทูตทางทหารที่โลกมองเห็นว่าไทยเป็นคนกลางที่ไว้ใจได้
วิกฤตกัมพูชา โอกาสของกองทัพไทย
ล่าสุด สถานการณ์ความไม่สงบในพรมแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นประเด็นที่ทำให้โลกหันมามองกองทัพไทยอีกครั้ง ทั้งเรื่องการตอบโต้ที่แม่นยำ ความอดทนเชิงยุทธศาสตร์ และการรักษาสิทธิมนุษยชนแม้ในสถานการณ์ปะทะ
สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพไทยถูกยกเป็นกองทัพมืออาชีพในสายตานานาชาติ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับกองทัพเพื่อนบ้านบางประเทศ ที่มีภาพลักษณ์ด้านลบเรื่องการใช้ความรุนแรงกับพลเรือน
บทบาทในปฏิบัติการช่วยเหลือระหว่างประเทศ
กองทัพไทยยังได้รับคำชมจากต่างประเทศในหลายเหตุการณ์ เช่น ส่งกองกำลังช่วยเฮติในวิกฤตแผ่นดินไหว ช่วยค้นหาเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ รวมภารกิจช่วยเหลือชาวต่างชาติในวิกฤตต่างแดน เช่นซูดาน ยูเครน และตะวันออกกลาง
นี่คือตัวอย่างของพลังอ่อนหรือ ซอฟต์พาวเวอร์ ที่แฝงมากับกองทัพ ไม่ใช่แค่กำลังอาวุธ แต่เป็นกำลังน้ำใจ และความเป็นมืออาชีพที่ได้รับการยอมรับในเวทีสากล
ความโปร่งใสและการพัฒนาองค์กรปรับภาพลักษณ์ใหม่
ในช่วงหลัง กองทัพไทยเริ่มเปิดรับนโยบายใหม่ๆ ด้านความโปร่งใส เช่น การเปิดเผยงบประมาณ การตรวจสอบภายนอกโดยสื่อและภาคประชาชน การสร้างแพลตฟอร์มให้พลเรือนร่วมสังเกตการณ์บางปฏิบัติการ
แม้ยังมีข้อวิจารณ์ แต่ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยกำลังเปลี่ยนไปในสายตาต่างประเทศ จากองค์กรที่ปิดลับ สู่กองกำลังที่พร้อมเข้าสู่มาตรฐานสากล
บทสรุปสุดท้าย ทำไมโลกต้องจับตากองทัพไทย
เพราะไทยคือ จุดยุทธศาสตร์ของเอเชีย มีกองกำลังฝีมือดีระดับโลก มีความสัมพันธ์กับทั้งจีนและสหรัฐ เป็นผู้นำในด้านมนุษยธรรมและการทูตทางทหาร และกำลังพัฒนาแบบยั่งยืน